ตอนนี้อาฉีกำลังจัดมานะครับผม
นั่นเกยยานะ
ตัวประมาณสองขีดกว่า วันนี้ขณะนี้ผู้ชมเพียบ เย็นเย็น เลี้ยงมาหน่อยเลี้ยงมาหน่อย เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
เอาหัวซุกกินเหรอ
ยังตกเลยเนาะ
เอารถหัวซุกกินเหรอ
อ่ะย้อนละย้อนละ
จบแล้วระวังตาไปได้เพื่อน
จกเหงือกรถ ตาเบ็ดตาเดียว ต้องยาก
ยอมละยอมละยอมละ เออตัวนี้มันสิบ
ใหญ่
ยี่สิบเส้น
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่กว่าเมื่อวานอีก
ใหญ่กว่าเลย
ตัวนี้สิบโลขึ้นสิบโลขึ้นฝีมืออาชีครับผม สิบห้าโลได้
เห็นนิดเดียวเองนะแต่มุมปาก
โอ้ย
ตามัน